ลำดับต่อไปก็กล่าวคำปฏิญานตนนักศึกษาทุนพระราชทาน ข้าพเจ้า
นักศึกษาทุนพระราชทาน การศึกษาสงเคราะห์ มูลนิธิราชานุเคราะห์ ในพระบรมราชูปถัมภ์ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช หาที่สุดมิได้ ข้าพเจ้า ขอให้สัตย์ปฏิญาณว่า ข้าพเจ้า จะปฏิบัติตนเป็นนักเรียนที่ดี ตั้งใจเรียน ขยันหมั่นเพียร อยู่ในระเบียบวินัยของโรงเรียน และเมื่อจบการศึกษาแล้ว จะประกอบอาชีพสุจริต เป็นพลเมืองดีต่อไป
ก็ การการนี้ก็
จะจับมือกันไว้ มั่นใจในความฝัน ทุกๆสิ่งที่เราทำนั้น เพื่อวันที่สวยงาม พี่จับมือน้อง เพื่อนพ้องช่วยผลักดัน สักวัน ความฝันต้องเป็นจริง
จะจับมือกันไว้ มั่นใจในความฝัน ทุกๆสิ่งที่เราทำนั้น เพื่อวันที่สวยงาม พี่จับมือน้อง เพื่อนพ้องช่วยผลักดัน สักวัน ความฝันต้องเป็นจริง